สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูตุ๋นมะระกันนะครับ หมูตุ๋นนุ่มๆละมุนลิ้น หอมกลิ่นเห็ดหอม มะระขมนิดๆกำลังดี มีวิธีทำให้มะระขมน้อยหรือไม่ขมเลยมาบอก ทำยังไงให้เด็กๆทานได้ ตอนนี้เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีกระดูกหมูครับ มะระจีนครับ ให้เราหั่นแล้วก็ควักไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็แช่น้ำเกลือไว้ครับ แล้วก็กรีดตรงส่วนหลังนี่ครับ ใช้มีดกรีด เป็นริ้วเป็นริ้วอย่างเงี้ยครับ เวลาเราต้มแล้วน้ำขมมันจะออกง่ายหน่อยครับ มีเห็ดหอมครับ แช่น้ำไว้นะครับ ก่อนจะใช้แล้วก็ค่อยบีบ บีบน้ำออกขึ้นจากน้ำนะครับ เครื่องตุ๋นก็จะมีพริกไทยขาวครับ ลูกกระวาน โป๊ยกั๊ก อบเชย กระเทียม รากผักชีครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น และซุปก้อนรสหมูครับ เรามาเริ่มที่ลวกมะระกันก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับ นำมะระที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะครับ ขึ้นจากน้ำเกลือก็ลงหม้อเลยครับ เราใส่ลงไปแล้วเราไม่ต้องไปคนไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าจะปิดฝาก็ปิดฝาเลย ถ้าเปิดก็เปิดเลยครับ ก็คือเคล็ดลับก็คือไม่ต้องไปคนมัน รอให้มันเดือดขึ้นมาอีกรอบครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ พอน้ำเราเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ให้เราตักมะระของเราเนี่ยครับ ไปน็อกน้ำเย็นเลยครับ พอเราลวกมะระครั้งแรกเสร็จก็ให้เราเทน้ำทิ้งนะครับ น้ำที่ใช้ลวกครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำใหม่ครับ พอเดือดก็ใส่เกลือลงไปทำเหมือนเดิมเลยครับ นำมะระที่เราน็อกน้ำเย็นไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทำซ้ำเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับ ทำแบบนี้เราก็จะได้มะระสีสวยแล้วก็ไม่ขมด้วยนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ตักน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมครับ ถ้าทำสองรอบนี่จะมีรสขมนิดๆครับ แต่ว่าถ้าสามรอบก็คือจืดเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าอยากได้ขมนิดๆก็ทำสองรอบพอครับ รอน้ำเดือดแล้วก็ตักไปน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมครับ เรามาต่อที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นำน้ำใส่หม้อตั้งครับ ไม่ต้องรอเดือดนะครับ ใส่กระดูกหมูเลยครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดก็ให้เราช้อนฟองออกนะครับ เป็นคราบเลือดคราบ มันนะครับ พอเราช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีเลยนะครับ แล้วก็เครื่องตุ๋นของเรานะครับ ซุปก้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยครับ ซีอิ๊วดำครับ น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยเห็ดหอมเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับ จนกระดูกหมูสุกนะครับ แต่ยังไม่เปื่อยนะครับ เอาพอสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่มะระกันนะครับ เราตุ๋นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็หมูเราก็สุกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เปื่อยครับ ตอนนี้เราก็จะใส่มะระเราเลยครับ ปิดฝาตุ๋นต่อไปครับ จนหมูเราเปื่อยเป็นที่พอใจครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงครับ เราตุ๋นต่อมาอีกประมาณสี่สิบนาทีนะครับ จนเปื่อยได้ที่แล้วครับ กระดูกหมูเปื่อยได้ที่แล้วครับ มะระก็กำลังดีเลยครับ รสชาติก็ได้ตามต้องการแล้วนะครับเป็นนั้นเสร็จสรรพครับ ตามด้วยผักชีเลยครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ซี่โครงหมูตุ๋นมะระเห็ดหอมครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่มึงกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ จัดสรรเมนูหลายมื้อนี้พ่อครัว
ซี่โครงหมูตุ๋นมะระเห็ดหอม
ซี่โครงใส่มะระแล้วใส่เห็ดหอมอีก
ใช่
ป๊าดหอมห่วยห่วย <laughs> หอมห่วยห่วย
หอมห่วยๆอีกแล้ว
มา แล้วบัดนี้เนี่ย
หอมห่วยๆอีกแล้วน่ากลัวเลยหอมห่วยๆเนี่ยนะ
ชิมรสชาติ มาพี่น้องค่ะ มาชิมหมูตุ๋นมะระเห็ดหอมนำกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมมันก่อน
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ ซี่โครงหมูตุ๋นมะระเห็ดหอมครับ
อื้อฮือ เนื้อเยอะเลยอะซี่โครงเนี่ย
อืมเนื้อเต็มๆอีกแล้วครับ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชิมมันก่อน ขออนุญาตค่ะ อืม
เป็นไง
น้ำซุปกลมกล่อมมากเลย
อ๋อ
พอดี พอดีอำลำ
แค่น้ำซุป
อืม
หมูเป็นไง
หมูก็นุ่มมาก
อือหือ
อื้อฮือ อื้อฮือ
หมูนุ่มอีก
หมูนุ่ม ทีเด็ดมันอยู่ตรงมะระ เดี๋ยวขอชิมมะระก่อน
อืมต้องไม่มะระ
อื้อฮือ อืม
เป็นยังไงกำลังดีไหม
ฟินอร่อยกำลังดีแซ่บหลายพ่อมึงแซ่บ
อือหือ อือหือ
มะระขมนิดๆ
อืม
มะระขมนิดๆ น้ำกลมกล่อมอำลำ
อืม
หอมเห็ดหอมนะเนื้อหมูก็นุ่มนะเมนูนี้นะ
อืม อืมอืมป้าลาว
อืม <laughs> เจริญอาหารอีกแล้ววันนี้
ไอ้ยะ ได้เรื่องแล้ววันนี้ได้เรื่องแล้ว
อื้อฮือ อะไรอะ เห็ดหอม
อืมสงสัยจะติดใจเห็ดหอมแล้วป่ะทีเนี้ย
อื้อฮือ เห็ดหอมก็นุ่ม
อืม
หอม
อือหือ
อ่ะ เอาจริง
จะรออะไรล่ะครับพี่น้อง
อย่ารีรอ มา
กับน้ำพริกนรกแมงดาเหมือนเดิม
อืม
อือหือ
สดด้วยน้ำซุปร้อนๆ
ใช่แล้ว น้ำพริกกับแกงจืดนี่มันเข้ากัน
อืม เดี๋ยวตักให้พ่อครัวซิมมันก่อนค่ะ แซ่บอีหลีเด้ บ่แม่น
อือหือ
บ่แม่นย้อง บ่แม่นย้อง แซ่บจริงๆ อร่อยจริงๆอื้อฮือ
กระดูกติดเนื้อเยอะๆครับ น้ำซุปกลม
น้ำซุปก็กลมกล่อม
ๆใสๆ
ตามด้วยมะระ มะระ มะระขมกำลังดีค่ะ
อืมมะระก็ต้องมีขมนิดๆคือไม่ให้ไม่ให้ขมเลยก็ได้
นิดๆน่ะ อร่อยมากอ่ะอืม แต่ว่า
แต่ว่า
มันต้องมีนิดๆด
มันต้องขมีนิดๆถึงอร่อย
อืม
อืม thank you คนที่ชอบไม่ขมเลยก็มีวิธีอยู่ครับบอกอยู่ในคลิป
อืม
แต่เราอะชอบให้มันขมแบบอำลำอืมอุ้ยดูสนน้ำฟินมากเลย อือหือ อร่อยแซ่บนัว อืมเอาน้ำพริกนรกไหมจ๊ะ อืม โอ้โหน้ำพริกนรกเจ้านี่ก็แซ่บหลาย
อื้อหือ
ผักค่ะผักผักผักไหมผักไหม อืมเอาไปก่อน
เป็นเกลียวเป็นเกลียว
ไอ้ยะ จะรีรออะไรอยู่เอาจริงแล้วค่ะ
รุยครับ
มาค่ะพี่น้องเอาจริงแล้วเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันค่ะ
มะระก็เปื่อยกำลังดี
โอ้ยตามเนี่ยไม่มีเหลือ
ส่วนน้ำก็โคก
อืมอร่อยกำลังดีเลย จะเล่นอาหารเยอะไหมเนี่ย ได้กับน้ำพริกนรกคลุกข้าวสดตามด้วยน้ำซุป นัวนัว อือหือ
รู้สึกว่าน้ำจะแห้งนะน้ำ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอก
อ้าวทีนี้สดเข้าไป บัตรที่นี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องสดน้ำเนี่ย
อืมรู้ว่าชอบน้ำต้มน้ำเผื่ออะไรนี่
อืม อืม หมูก็อร่อยมาก
อืม
อืม ถูกใจคนกิน
อืม
ถูกใจคนกิน
ไม่ต้องออกแรงเลยใช่ไหม
อืม รอกินอย่างเดียวเลย
อืมไม่ใช่กระดูกหมูนะไม่ต้องออกแรงดึงเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ร่อนเลยอะ ถ้าเป็นประเภทแบบซุปเปื่อยๆต้มเปื่อยๆนี่โอ้ยถูกใจ
อืม
เข้าใจทำนะกำลังอยากกินอะไรที่แบบซดน้ำร้อนๆอืม
อืม มีเวลาพูดแล้วนี่
มันแซ่บหยุดกินว่าเลยแล้วค่ะโอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีอืม
มันมีช่องให้พูดเลย เต็มแล้ว
โอ้ยลุยเอาลุยเอาข้าวเดี๋ยวจะรออะไรอยู่ล่ะครับ
อือเติมหน่อยเติมหน่อย
เติมหน่อยเหรอจัดไปจัดไป
อืม โอ้ยไม่อิ่มเลย
มันจะ โอ้ยก็ไม่ได้ปากไม่ได้ว่าแล้ว
โอ้ กินเร็วจริงๆเนาะ
ก็เลยซอยเอาซอยเอาซะแล้วล่ะ
อือหือ
มาหิวหิวกะ โอ้ ย
thank you thank you
ลุยเอาลุยเอาข้าวเดียว
อือหือรอแป๊บนึง
อืม
อิ่มเอเล่แล้วค่ะพี่น้อง อิ่มเอเล่แล้วมื้อเนี่ย
โอ้ จุกจุก
แล้วคาบแล้วมื้อนึงแซ่บอีหลีค่ะ โอ้ยเนี่ย
จุกเลย
เนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง